เป็นเงินเดือนเดือนแรกก็เลยอยากซื้อของขวัญให้คุณแม่พี่มีตัวไหนแนะนำไหมครับ
อ๋อ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 69,900 นี่ 62,900 32,900 35,900 229,000 ค่ะ
อืม 200,000เลยเหรอครับพี่ครับ
ค่ะ
ขอดูใบนี้หน่อยได้ไหมครับ
ใบนี้ใช่ไหมคะได้ค่ะ
ครับผม ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 69,900 ค่ะ
อย่างตัวนี้ล่ะครับ
229,000 ค่ะ
200,000เลยเหรอครับพี่มีตัวไหนแนะนำอีกไหมครับอยากได้ให้ใส่ของได้เยอะๆอะครับให้เป็นแบบของขวัญวันเกิดให้คุณแม่อะครับขอราคาไม่แรงมากครับสัก3-4
อ๋อ
หมื่นเลยสักใบ
อ๋อโอเคได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีลูกเล่นนิดนึง จะเป็น feel kid tote น้ำหนักจะเบา ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 32,900 ค่ะ ตัวนี้ 62,900 ราคาดี 35,900 อันนี้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เพราะว่าไซส์มันก็จะไม่ได้เล็กเกินไป
อืม เพราะเงินเดือนออกเดือนแรกครับเป็นเงินเดือนเดือนแรกก็เลยอยากซื้อของขวัญให้คุณแม่
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดูราคาพิเศษให้ อันนี้ไปขอมาให้แล้วบอกเต็มที่อาจจะได้แค่32ลดไปเยอะอยู่นะจริงๆ แต่ผู้ใหญ่ถือได้โอเค
งั้นผมเอาใบนี้ละกันครับ
เป็นใบนี้นะคะ
ใบนี้ครับ